สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีคนดูเลยอะเธอ4 ทุ่ม สวัสดีครับ มีคนดูไหมวะ สวัสดีครับ <laughs> ไม่มีคนดูเลยอ่ะ เหงานี่ โอเค สวัสดีครับ2คนดูนะครับ อย่างน้อยก็มี2คนนะ ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อวานต้องขอโทษขออภัยด้วยสวัสดี22คนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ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 ทุกคนนะฮะ39คนดูสวัสดีครับ42คนดูสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างเนาะฝนตกไหมครับแถวอีสานเนาะภาคอุดรฝนตกมากเลยหนูชอบพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามา ฟังไลฟ์สดผมนะครับก็วันนี้ เหนื่อยๆครับก็หายป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวได้พรุ่งนี้ได้กลับมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เลยได้ถามต่อสวัสดีเอฟโซยศโอ้ยัดโสฝนตกหนักมากนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีด้วย38คนดูนะครับสวัสดีนะครับ FC ซอยจูครับเดี๋ยวจัดให้นะครับถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับโคราชฝนตกนิดๆนะฮะก็เหมือนกันครับอุดรก็กำลังนิดๆอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ไลฟ์สดไปรู้สึกว่า มันไลฟ์แล้วมีปัญหาก็เลยวันนี้ขอไลฟ์ดึกหน่อยแล้วกันขอโทษขออภัยกันด้วยเพิ่งทำนั่นทำนี่เสร็จนะฮะ จริงๆพี่อายุเท่าไหร่ไม่บอกครับแก่แล้วอายุ3กว่าครับ <laughs> ทานข้าวทานอะไรหรือยังฮะตอนนี้กำลังจะประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วนะ ก็อยากพูดคุยหลายๆเรื่องกันครับมีใครจะถามอะไรไหมครับอยากให้ทุกคนถามนะเพราะช่วงนี้เหงาๆเป็นพิเศษนะพี่อายุเท่าไหร่โอ้ไม่บอกครับเรื่องอายุยังเลยนะแฟนพี่ไปไหนเพิ่งซักผ้าครับ <laughs> ซักผ้าอยู่แถวนี้ครับเยลโล่สวัสดีเวียดนามด้วยนะครับทำอะไรกินเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้6 โมงเย็นลงคลิปนะครับสวัสดีครับอยู่อย่างเสือสวัสดีด้วยนะครับยุติธรรมยุติธรรมสวัสดีครับ FC ครับหนาวครับช่วงนี้ครับเติมยังเติมแล้วครับนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> ไม่เติมไม่ได้หรอกดูตาดิโห ฮึมฮึมฮึมเลยอะช่วงนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมาพูดคุยเรื่องข่าวหน่อยเร็วข่าวเรื่อง เด็กนักเรียนลงรถไฟนะฮะช่วงเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะ จริงๆนะ สวัสดีครับเอ็มจัดปลาไหลหน่อยครับเดี๋ยวหาคนทำเมนูให้ได้ก่อนครับสวัสดีจังหวัดน่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับเติมยังโอ้เติมอะไรเนาะโอ้ยสมุนไพรครับสมุนไพร ไว้ใจผมได้ครับพี่ <laughs> เอามาออกกล้องด้วยอาจารย์ครับเดี๋ยวลิซิวมุนซักผ้าอยู่ครับ นี่ครับอยู่นี่ครับนี่ซักผ้าอยู่ครับนี่เห็นไหมรักโบกมือหน่อย นี่ครับเห็นไหม ดี ดีครับสวัสดีครับนี่เห็นไหมแฟนผมมาแล้วนี่เห็นไหมผู้งามครับช่วงนี้ครับขาวสบู่ครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าแบบแกเอาไว้ฟอกหน้าผมก็ไปฟอกหลืบดากนะขอโทษขออภัยกันด้วยอะ <laughs> พี่เอ็มจัดปลาไหลครับผม ครับโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่หนูติดคำว่าโคตรได้โอ้ขอบคุณมากจริงนะ อยากเห็นพี่กินผักครับกินอยู่นะครับผมสายเขียวเช่นกันครับชัดเจนทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับพี่โคตรได้ทรงผมเท่ครับเหมือนหงอนพญานาคเลยไม่รู้หลังๆเนี่ย <laughs> ครับผมอยู่ในวัจุตับครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะไส้อ่อนเพี้ยโอ้กินอยู่นะฮะ เมียบัวงามเนาะท่าน โอ้งามนิดนึงครับงามใครงามมันครับ ครับ ก็ ดีที่คิดถึงทุกคนนะไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะ 4-5 วันท้องเสียจากยำทะเลนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ยำทะเลก็อร่อยนะจริงๆอาจจะ หลงใส่ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรที่รักน้ำกระเทียมดองค้างคืนไปหน่อยนะฮะ นะฮะกี่โมง6 โมงเย็นนะฮะเป็นต้นไปนะครับ6 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับ FC จากอุดรบ้านอย่าลืมมาตัดผมด้วยครับพี่ลีเด้ตัดผมร้านเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะฮะอย่าลืมมากันนะครับร้านตัดผมมาอุดหนุนผมนะครับเพื่อผมจะได้นำตังไปทำคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ชอบความที่พี่เป็นกันเองขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับ จากฟินแลนด์อู้ขอบคุณครับสาวภูไทยครับจากฟินแลนด์นะขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอบคุณจริงๆคิดอยู่นะแบบ ถ้ามีโอกาสอยากไปอยู่ต่างประเทศอยู่นะใจจริงคุณยายผมอยู่ คุณยายผมอีกคนนึงอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะอยู่ที่นู่นนะ แล้วใจก็อยากแบบ ไปเล่นไปอะไรบ้างเนาะไปดูหากินก้อยแถวนั้นเนาะคือแซ่บครับวะ <laughs> ฟินแลนด์เด้อเดิน พี่ลองทำคลิป ตำปูม้าหน่อยครับ ดูดไม่ค่อยเก่งฮะแต่ดูดอย่างอื่นเก่งครับปูม้าก็เลยไม่เท่าไหร่ฮะจริงๆนะดูดหอยเก่งเหลือเกิน <laughs> ดูตับหน่อยเดี๋ยวจัดให้นะครับพี่ได้เงิน ทำคลิปเท่าไหร่ต่อครั้งโอ้เยอะครับมันจำนวนไม่ได้หลักพันก็มีครับสูงสุดน่าจะประมาณพันนิดๆเนี่ยแหละครับ1,200เนี่ยแหละครับ ร้านตัดผมอยู่แถวไหนอยู่ซอยจินคามฮะกลางซอยเลยฮะเป็นกันเองมากคอมเมนต์ขอบคุณมากฮะ สวิตเซอร์แลนด์สวยไปเที่ยวเลยครับผมยายอยู่นั่นครับเคยไปอยู่ตอนช่วงเด็กๆนะครับ เราจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ เพิ่งไปมาช่วงปี2ปีก่อนมั้งถ้าผมจำไม่ได้นะช่วงเด็กๆอยู่ ไปซ้ำอีกนึงไปทำงานอยู่นั่นนะ เมืองหนาวมากจริงหิมะไม่ค่อยมีนะมีแต่อากาศหนาวมันลบบางเมืองครับ จริงๆนะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ <laughs> กุ้งหน่อยครับพี่ฟินแลนด์หนาวเหมือนหิมะโอ้ครับ ได้เงินทำคลิปลง กี่หมื่นต่อหมื่นน่าจะหมื่น 15,000 16,000ฮะแล้วแต่คลิปนะคลิปไหนไปเที่ยวก็จ่ายหนักอยู่ครับแล้วแต่นะฮะขอให้200,000 sub ไปโอ้ขอบคุณมากๆครับจริงๆขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ให้การสนับสนุนกันแล้วก็ ให้แชร์คลิปวิดีโอต่างๆนะให้คำแนะนำในบางส่วนในคลิปกินเนี่ยเดี๋ยวผม ต้อง อธิบายเมื่อคลิปครั้งที่แล้วก่อนที่ว่ายำทะเลอะไรเงี้ยคือ ผมซื้อกล้องมาใหม่ มันก็ไม่ใหม่หรอกมันก็นานแล้วคือ Sony A6300 นะครับทีเนี้ยซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้จะมาถ่าย GoPro ก็ไม่ได้ผมต้องขออนุญาตปรับการกินทุกอย่างเพราะว่าผม รับคำ ยังไงอะคำคอมเมนต์ทุกอย่างนะไม่ใช่ไม่ดูนะครับเรื่องของทำไมเสียงพี่เป็นอย่างนั้นทำไมพี่เป็นอย่างนี้ขอโทษนะสมัยก่อนเนี่ยผมตัดผมนะครับผมตัดผมแล้วทีนี้คือลูกค้าเยอะแล้วผมต้องรีบกินข้าวเลยติดเป็นสันดานขอโทษขออภัยด้วยบางคนที่บอกทำไมพี่เอ็มต้องกินเร็วอย่างเงี้ย ถามว่าการกินเร็วถามว่าดีไหมมันไม่ดีนะครับจริงๆนะฮะพี่นอนก่อนนะครับผม ก็อยากฝากไว้ครับทุกคนฮะอย่ากินเร็วกินช้าๆนะครับตอนนี้กำลังฝึกกลับไปฝึกกินอะไรพวกนี้อยู่ครับทำไมไม่มีใครดูคลิปผมเลยเอาใจเย็นๆครับใจเย็นๆ พี่มีโรคอะไรไหมประจำตัวไม่มีนะครับไม่มีครับถอนยังไม่ถอนฮะเติมอย่างเดียวครับ <laughs> ก็ตอนนี้คือต้อง ฝึกใหม่ฮะฝึกกินใหม่แล้วก็ฝึกหายใจใหม่นะแล้วก็เก็บเงินอีกนิดนึงแหละจะทำดั้งละอีกนิดนึงฮะต้องให้เพื่อนๆคอยช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปให้ผมนะครับเพราะทุกอย่างจะทำให้ผมทำคลิปได้ดีขึ้นนะเพราะปัจจุบันนี้ก็ได้ในแค่ระดับหนึ่งอยู่แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับพออยู่ได้ครับจริงๆนะพี่เอ็มอายุเท่าไหร่โอ้ผมขอตอบนะครับ บ้านฝนตกไหมตกครับพี่เสียงพี่ทำไมขึ้นจมูก มันก็เนี่ยพัดลมเปิดอยู่นะฮะ อ้วนครับโอ้ผมอ้วนครับเข้าใจครับ <laughs> พี่กินขนมให้ดูหน่อยครับขนมตอนนี้หยุดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะครับ อยากให้พี่มีการเปลี่ยนแปลงในการทำคลิป เท่าที่ส่วนใหญ่ก็มี นั่งกินโชว์เป็นธรรมดาใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องนี้ คิดไว้อยู่ครับเพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะพี่แต่ว่าพี่ขอทำการบ้านนิดนึงช่วงนี้ดูหนักหน่อยดู YouTube หนักมากจริงๆพี่มีลูกอย่างมีแล้วครับเคยกินอะไรเนื้อแฟนพี่สวยมากขอบคุณมากครับงดงามอย่างกับนางงามครับที่สุดแล้วครับพี่เล่นเกมไหมเล่นเกมอะไรบ้างเล่น PUBG นะฮะเล่น FIFA ดีม โทรศัพท์ก็จะเป็น Dream League นะฮะ สวัสดีครับพี่เอ็มอู้โคตรได้สวัสดีครับเคยกินเนื้อควายไหมเคยครับตอนที่เรียนอยู่เชียงใหม่นะครับเรียนอยู่มอพายัพเขาเรียกว่าซ่านะครับกินอยู่ใจอ่ะอยากไปเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวรอเวลาก่อนนะเดี๋ยวเก็บเงินก่อนสักพักหนึ่งว่าอยากจะไปเชียงใหม่กับแฟนเดี๋ยวถ่าย ไอ้ลาบหมูดิบๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจริงๆนะลู่ๆนี่ซดเลือดแซ่บหลายครับจริงๆ <laughs> คนอ้วนจะเป็นหอบครับขอโทษทีครับก็ยังพยายามจะลดอยู่นะครับตอนนี้ตารางเวลากำลังได้อยู่นะครับกินเนื้อเบื่อไหมไม่เบื่อครับอร่อยครับ จริงๆอร่อยถ้าถึงแก่นของมันจริงๆอร่อยนะ พี่มีโรคหอบหืดไหมไม่มีครับจริงๆครับมีแต่โรคอ้วนช่วงนี้ยอมรับว่าอ้วนจริงครับ รสยังนะ รสชาจูตับเป็นยังไงหวานครับหวานมีความนัวเป็นปลาแรมนะฮะ ต้มปลาไหลครับเดี๋ยวหาคนทำก่อนนะครับไม่กล้าฆ่าครับ พี่ทางนู้นฝนตกไหมตกครับพี่ทำคลิป ยังไงให้ดัง มันก็เป็นตัวเองอะครับการทำ YouTube เนี่ยผมแนะนำให้ทำเป็นตัวเองนะครับเพราะว่าไม่เป็นตัวเองเนี่ยมันจะทำยากมันจะฝืนธรรมชาติของผมมันชอบกินจริงๆฮะบอกเลย พี่อายุเท่าไหร่ไม่ตอบครับขอร้องครับ <laughs> 30ต้นโตกว่าๆครับ แฟนพี่อายุเท่าไหร่ น่าจะ31มั้งครับปีนี้ใช่ไหมวะ
อะไรอะไร
<laughs> แฟนผมน่าจะ31ปีนี้ครับแก่แล้วครับ
โอ้ 30
เขาว่าสัน ทำ YouTube มาได้กี่ปีน่าจะปีหนึ่งครับครบรอบเดี๋ยวจะครบรอบน่าจะปีหนึ่งละตอนนี้11เดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอฝากอย่างหนึ่งว่าใครที่ทำ VO หรือว่า YouTube ในตอนนี้ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะผมเข้าไปดูทุกคนอยู่ สู้ๆด้วยนะครับผมรู้ว่ามันเหนื่อยนะในช่วงนี้จริงๆ YouTube เขามีการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วหนักขึ้นกว่าเดิมคนที่จะผ่านได้ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน ซึ่งผมเป็นรุ่นสุดท้ายที่ถือว่ามันก็ยังง่ายในจุดหนึ่งอยู่แต่ตอนเนี้ยโอ้โหยากมากผมบอกเลย ครับ อยากตัดผมร้านพี่มากครับมาก็มาตัดดีครับอยู่ซอยจินตคามฮะแฟนพี่เป็นคนที่ไหน เป็นคน อุดรฮะแต่อยู่บ้านนั้นบ้านยงบ้านยายก็อยู่อะไรนะครับหัวขัวฮะตรงอะไรวะ บ้านอะไรนะ
โอ้โหหนองบัว
หนองบัวครับบ้านหนองบัวครับ
ก็ยังไงอยู่
<laughs> ลืมเลยฮะ
เกิดอุดรค่ะ
เนี่ย คืออุดรนะงดงามครับสันดั้งโด่งมาสัน เนี่ยอยากทำคลิปแกล้งแฟนอยู่นะไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่ากลัวเขาตีจริงฮะ
โดนแกล้ง
แฟนพี่น่ารักขอบคุณมากฮะ อยู่แถวดอนเมืองโอ้แต่ก่อนผมก็เคยอยู่แถวนั้นแหละครับดอนเมืองก็เคยอยู่นะครับลงเทควันโดเยอะมากเลยนะ ชอบเสียงเคี้ยวพี่มากขอบคุณมากครับ <laughs> เสียงหายใจก็น่ารำคาญเหมือนกันก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะจริงๆพยายามปรับตัวอยู่จริงๆพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปรอดูด้วยนะตอน6 โมงนะครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อแบบจะได้มีทุนไปทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับขอบคุณจริงๆคนที่ติดตามจูตับรอเลยเดี๋ยวจัดให้ครับไม่ต้องห่วง แต่ขอแบบ ขอแล้วหน่อยนะขอแบบแชร์เยอะๆหน่อยนะกดไลค์เยอะๆหน่อยจริงๆ ดอนเมืองไม่ใช่ดอนเมืองบ้านดอนเหรอบ้านดอนเหรอครับ โอ้ขอโทษทีเดี๋ยวตีสายตาคืนนี้ ปั้นลูกเปล่าไม่ครับเบื่อแล้วช่วงนี้ <laughs> พรุ่งนี้กินอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับช่วง6 โมงเย็นนะฮะลงคลิปวิดีโอนะฮะ ผมชอบโคตรได้ขอบคุณมากครับโดดได้ <laughs> ขอบคุณมากจริงก็ดีใจครับดีใจนะเดินทางไปที่ต่างๆก็คนทุกคนก็จำได้ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆจริงๆถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มี M Barber พาแดกในวันนี้จริงๆนะพูดเหมือนจะไปไหนไม่ได้ไปไหนนะครับก็ หายป่วยกลับมาก็ดีใจครับที่ผ่านมาตอนแรกอาจจะลุกขึ้นมาทำเมื่อวันสองวันก่อนแล้วก็เลยมานั่งคิดดูแบบต้องระมัดระวังนิดนึง มาทัวร์กรุงเทพบ้างครับเดี๋ยวจะไปอยู่นะฮะ พวกเสี่ยโป้โอ้ทำไปเล่นไปฮะ <laughs> รู้จักนะครับ <laughs> บ้านพี่อยู่ส่วนไหนของจิตรคามร้านพี่อยู่ส่วนไหนล่ะครับร้านพี่อยู่ตรงกลางเลยครับตรงคอสะพานเลยนะครับอย่าเอาระเบิดไปปานะครับพี่เช่าบ้านเขาอยู่นะครับ <laughs> อยากดูพี่กินนะครับเดี๋ยวจัดการมาชอบมากครับรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ เคยโดนคอมเมนต์ด่าเปล่าโดนครับโดนทุกรูปแบบครับโดนทุกรูปแบบไม่ต้องไปใส่ใจนะครับให้สู้ต่อเพราะว่าคนที่พูดเอาแต่พูดคนที่ทำต้องพัฒนาครับ ช่างมันฮะวันนี้ไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีเองเพราะผมอาจจะผ่านเรื่องร้ายๆเรื่องอันนี้มาก่อนไงเรื่องตัดผมเรื่องอะไรมันก็เลยทนได้เรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร่ฮะเราก็สู้ต่อไปเพราะว่าจุดมุ่งหมายเราเห็นอยู่ข้างบนอยู่แล้ว บ้านผมอยู่ซอยจิตรคามโอ้ ครับ ไม่เคยเห็นพี่โอ้พี่เพิ่งมาย้ายมาอยู่ครับ นะฮะ ผมขับรถผ่านอยู่ช่างเอมครับมาตัดผมด้วยนะครับ <laughs> อย่าขับแต่รถผ่านนะครับ มาอุดหนุนกันบ้างนะครับ ต้องขอโทษขออภัยบางทีช่วงเช้ามันตื่นไม่ทันนะครับขอโทษทีนะครับ เขาคุยสัพเพเหระนะครับ ก็เดี๋ยววันไหนวะวันศุกร์นี้เอ้ยเดี๋ยวใกล้ลอยกระทงแล้วนี่ลอยกระทงก็ขอให้ทุกคนนะครับได้พบคนไม่มีคู่ก็ได้พบรักใหม่นะจริงๆดูไลฟ์สดของผมนะ เพราะว่าใกล้ลอยกระทงแล้วมีใครไปลอยกับ ที่ไม่ใช่แฟนบ้างไปลอยกับพ่อแม่ลอยกับลูกบ้างผมก็จะไปลอยกับลูกกับแฟนนะครับกับครอบครัวสุขสันต์ แฟนพี่ทำงานอะไรทำด้วยกันครับทำด้วยกันทำ YouTube อะต้องมีคนที่ดูแลหลังบ้านนิดนึงนะฮะทั้งล้างจานทำทุกอย่างฮะอยู่เบื้องหลังนะครับความสำเร็จนะฮะหรือซิ่วบุญนะ โอโอหลังบ้านครับผม ลอย ก็เขาดูแลฮะดูแลผมอยู่ฮะพี่อยู่จังหวัดอะไรอยู่อุดรธานีนะครับอยู่อุดรธานีนะครับ จริงๆใจปีหน้าเนี่ยหลังจากเดี๋ยว EP ภูทับเบิกนี้ออกไปก็ได้ถ้าเกิดได้ผลการตอบรับไปก็ ดีก็ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวผมคิดไว้แล้วนะเดี๋ยว EP ปีหน้าเดี๋ยวจะเจอกันฮะจังหวัดน่านผมไปแน่นะครับ พี่จดทะเบียนกันไหมพี่ยังไม่แต่งงานนะครับขอโทษขออภัยนะฮะ ผมระเบื่อลอยกระทงโดนกระทืบฮะ <laughs> อย่า ธรรมดาครับ เราก็ต้องใจเย็นกันนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวแวะไปตัดผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ไม่ลืมกันนะครับ อยู่เฮา อยู่นาขอบคุณ channel ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะแวะมาบ้างนะครับตัดผมนะครับอย่ามาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ผมหยุดนะครับวันศุกร์ขอร้องว่าอย่ามานะครับผมไม่อยู่นะครับผมจะไปทัวร์เล่นทัวร์นู่นทัวร์นี่ฮะ จริงนะติดตามตลอดขอบคุณมากชอบคลิปนะครับช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงฮะที่ดีขึ้นเพราะว่าคืออย่างนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงหน่อยว่า ถ้าเกิด สิ่งที่ผมทำในตอนนี้คือคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้การตอบรับเนี่ยผมก็จะเริ่มจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นจนกว่า จะมี stack ที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้คือ ผมท้องเสียหรือว่าเจ็บทางร่างกายเนี่ยคือพักไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วกลับมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ ใช้กล้องใหม่ด้วยถ้ามันเสียงดังไปขอโทษขออภัยกันด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะปรับให้มันดีขึ้นจริงๆติดตามตลอดขอบคุณมากครับเวลากินชอบมากขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนนะ ดีครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดคุยกันเลยก็ดีใจฮะที่ได้ไลฟ์สดคุยกันนะครับคิดถึงกันทุกคนนะจริงๆมีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวผมลงจากไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะได้อาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอกันนะฮะพรุ่งนี้มีตัดผมด้วยต้องรีบมาตื่นแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาด่าครับช่วงนี้ลูกค้าด่าชิบหายเลยฮะ สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับสบายดีฮะมีคำถามไหมครับมีคำถามไหมเอาที่มีประโยชน์ก็ได้เรื่องทำช่องก็ได้ผมอยาก คุยกับคนที่อย่างนั้นมากกว่าเหมือนกันเดี๋ยวรายการก็จะอยากจัดเหมือนเดิมนะที่โทรเข้ามาเดี๋ยวจะทำรายการดึกๆดีกว่าเผื่อคนเหงาๆอย่างเงี้ยโทรคุยกันดีกว่าโทรมาคุยกันอย่างเงี้ย เนี่ยครับ กินต้มกบบ้างครับผมใส่ใบมะขามเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ใจเย็นๆครับ <laughs> ไม่ชินกับสัตว์เลื้อยคลานเหลือเกินแต่ก็ทำใจนะอึ่งนี่ เดี๋ยวผมขอโทษเลยเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องอึ่งเนี่ยเดี๋ยวปีเนี้ยปีหน้าเนี่ยผมจัดให้งามๆเลยจริงๆตัวใหญ่ๆเท่าขาเลย กินแซ่บๆป่ะ แล้วก็เรื่องของ สัตว์คุ้มครองนี่เดี๋ยวถ้าข้ามไปลาวได้แล้วเดี๋ยวปรึกษาทีมทนายผมก่อนนะว่าทีมทนายผมเนี่ยเขาว่าเขาถ้าเรากินใน YouTube ที่เป็นล่อ ออกราชอาณาจักรไทยเนี่ยมันจะโดนอะไรไหมถ้าไม่โดนผมก็จะกินนะครับแต่ถ้ามันโดนผมก็จะไม่เผยแพร่นะครับ จริงๆนะ แต่ผมก็แบบมันก็เป็นสัตว์ที่กินทางฝั่งนู้นนั่นแหละแต่ทางไทยผมไม่กินอะไรที่มันเป็นสัตว์สงวนเด็ดขาดนะครับความอันตรายนะเพราะว่ามีคนใน YouTube เนี่ยโดนไปแล้วนะครับ ถึงกับได้ติดคุกนะครับ อยากเห็นพี่กิน ต้มปลาไหลจักหน่อยครับผม จัดเลยพี่ต้มปลาไหลครับเดี๋ยวหาคนทำก่อนนะฮะต้มปลาไหลเป็นตัวน่าจะแซ่บน่าดูนะฮะแนะนำนะฮะลงคลิปบ่อยๆให้ตรงเวลาครับพี่ครับเพราะว่าผมทำงานเดียวผมจะทำอยู่พี่แต่ตอนนี้ผมทำอยู่2งานครับต้องขอโทษขออภัยด้วยตัดต่อผมก็พยายามเต็มที่จริงๆเหมือนที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้คือกล้องใหม่หมดเลยกล้องใหม่ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เนี่ยครับ A6300 อะ อันนี้กล้องที่ผมซื้อมานะอันนี้คือเงินจาก YouTube เลยนะที่ผมซื้อมา A6300 นะครับ ถ้าอยู่มือแรกอยู่ประมาณเกือบ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ อันนี้คือเงินจาก YouTube เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเลิกใช้ GoPro ถ่ายแบบนั่งกินแล้วผมจะเริ่มมาใช้ตัวนี้แทนละ นี่ครับ A6300 นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ เป็นเงิน YouTube เป็นรางวัลชีวิตนะฮะผมไม่เคยจับมี กล้องแบบใหญ่ๆอย่างนี้ผมก็ได้จับนะฮะถ้าไม่ได้ทำ YouTube คงไม่ได้มีทางแล้วนะฮะ นี่ครับสวยไหม สวัสดีครับพี่หล่อจังขอบคุณมากนะคะ วันอาทิตย์หรือเปล่าไม่ครับวันพุธครับวันนี้ ก็เนี่ยแหละครับสาเหตุที่กล้องมันดังคือเสียงคุณภาพมันดีมากดีจริงๆดีจนแบบดีมากในโซนี่เขาถือว่าเป็นราชาแห่งวิดีโอนะฮะ ตัวนี้ผมก็เลยเลือกตัวนี้นะเพราะว่าราคามันถูกดีตอนนี้อยู่ซื้อมือสอง <laughs> แต่นี่คุณภาพมันดีเกินอย่างที่ทุกคนได้ยินกันแหละเสียงนี่โอ้คักอะจริงๆเลยติดตามตลอดขอบคุณมากครับผมก็อยากทำการเปลี่ยนแปลงนะแต่ขอเวลานิดนึงฮะขอเวลาศึกษาอะไรบางอย่างนิดนึงแล้วก็ การปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงตัวนี้แล้วก็เสียงผมด้วยร่างกายผม ด้วยนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวมีคำถามไหมครับเดี๋ยวผมจะลงจากไลฟ์แล้วนะครับ ผมเป็นสสนะโอ้ติดตามครับ ฝั่งไหนครับ <laughs> สสครับ <laughs> สสฝั่งไหนครับ <laughs> ผมอยู่บ้านแถววัดทิพย์หน้าวัดทิพย์โอ้แถววัดทิพย์มาครับมาตัดผมนะครับคุยกันนะครับ จริงนะ จัดซี่โครงหน่อยเดี๋ยวจัดให้นะครับซี่โครงแบบย่างตุ๋นๆเนาะคือเป็นจะแซ่บครับจริงนะปลาแซลมอนตัวใหญ่หน่อยครับครับเดี๋ยวจัดให้นะครับพวกแซลมอนก็จะกลับมากินอยู่ฮะ ครับ บ้านพี่อยู่ ฝากค่ายอ๋อฝั่งค่ายสวัสดีครับ ฝั่งหนึ่ง ฝ่ายค้านอ๋อครับครับเหมือนกันครับเหมือนกันฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับ ครับเอาใจช่วยทุกคนนะครับ <laughs> หวัดดีหวัดดีครับพี่เอ็มหวัดดีที่โคราชด้วยนะครับหวัดดีโคราชทุกคนนะเอาเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์แล้วจริงๆก็ฝากทุกคนนะที่ดูคลิปวิดีโอพี่ต่างๆแล้วก็ดูพี่ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเลยนะครับ ที่ไม่ดีเลยนะให้ทุกคนมีสตินะครับ ถึงคิดต่างยังไงไม่ควรที่จะทำร้ายกันพี่รณรงค์นะพี่พูดเลยว่าพี่ได้เป็นกลางพี่ไม่ได้ว่าไม่อยากให้เราทะเลาะกันต่างๆนะครับเพราะว่าพี่เห็นแล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่มันไม่ได้สบายใจเลยอยากให้ทุกคนแบบใจเย็นๆแล้วคุยกันมันเห็นต่างแต่ทำร้ายกันไม่ได้นะครับขอร้องว่าอย่าทำกันนะครับเพราะวันเนี้ยที่ว่าข่าวมันลงไปก็ล่าสุดเพราะว่าแค่เด็กนักเรียนเนี่ย แค่ไม่ยืนเคารพธงชาติเนี่ย คุณป้าเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยคลั่งอะไรมาจากไหนไม่รู้อันตรายมากฮะอยู่ดีๆก็มาตบเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าตบเพื่อสั่งสอน ทั้งที่เด็กมันเป็นเมนเนี่ยครับผมนี่ยังงงอยู่นะฮะ เสียโป้เป็นคน อันนี้ ไม่ตอบนะครับเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ จริงๆนะ นะฮะอยู่โรงเรียน พี่ อยู่โรงเรียนตรงข้ามผมอ่ะครับผมก็อยากให้ทุกคนฝากไว้ว่าใจเย็นนะฮะใช้สตินะครับทุกคนใช้สติแล้วห้ามอย่าทำร้ายกันนะคิดไว้ว่าทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันปากให้ทุกคนคิดว่าเป็นคนไทยนะฮะเหมือนกันนะครับอพลสวัสดีนะครับสวัสดีนะน้องๆอพลฮะศิษย์เก่าพี่ห้องอาจารย์สำรวยเก่านะครับ ไม่รู้เกษียณหรือยังได้ยินข่าวอาจารย์สังทองเกษียณไปปีที่แล้วใช่ไหมครับปีนี้เปล่าบอล ปีนี้นะ โอ้สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวพี่ลงจากไลฟ์นะครับขอบคุณมากทุกคนที่ รับชมนะครับทุกคนต่างๆนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ กินแล้วเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ใหม่นะอย่าลืมดูคลิปช่วง6 โมงเย็นด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวซอยจุไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับจัดให้ครับ